โอเคครับ ผมจะมาพูดถึงเรื่อง อ่าเพจเพจผมเปิดรับลงเกมเนี่ยนะครับ มันไม่ใช่แบบเกมคือการพนันอะไรประมาณนี้ไม่ใช่ครับ เป็นเกมคอมพิวเตอร์นะครับ คือเกมเราเล่นฆ่าเวลานะครับ ฆ่าเวลาคืออะไร อย่างบางคนนี่ทำงานอยู่ในหน้าคอมอย่างเงี้ยอ่าพักเที่ยงพักอะไรเราอาจจะมาเล่นฆ่าเวลาเฉยๆมันเป็นเกมสนุกนะครับ เป็นเกมคอมพิวเตอร์ อาจจะแตกต่างกับเกมมือถือ เกมมือถือนี่คุณต้องเข้าใจว่าใครๆโหลดเล่นเล่นเองก็ได้ใช่ไหมการโหลดเกมคอมเนี่ยมันต้องค่าหลายๆอย่างมันต่างกันนะครับ บางท่านอาจจะไม่เข้าใจ ลงผ่านออนไลน์คืออะไร ออนไลน์ก็คือไม่ได้ยกคอมมาหาผมนะ คือคือยกตัวอย่างครอบคลุมคอมพิวเตอร์ระยะไกลนะครับ ผ่านโปรแกรมตัวนี้นะครับ เนี่ยเป็นโปรแกรมตัวนี้คือ TeamView นะครับ อ่าโหลดมาแล้วก็ติดตั้งมันจะมี ไอ ดี และรหัสนะครับ มันจะเป็น ไอ ดี และรหัสแบบนี้นะครับ อ่า แล้วก็ส่งให้ผม ผมก็จะเข้าไปดูว่าสเปคคอมนั้นไหวไหม ถ้าไหวก็ อ่า ลงให้แจ้งราคากันไป แจ้งราคาเข้าไปดูสเปคคอมไหว ผมลงให้เลยนะครับ เกมนี้บางคนก็เกมราคาเท่าไหร่ แต่ละเกมนั้นราคามันไม่เหมือนกันนะครับ บางเกมก็ ถูก บางเกมก็แพง แต่แพงยังไงก็ถูกกว่าใน Steam อยู่แล้วนะครับ เนี่ยผมก็มีโปรโมชั่นลงสี่เกม หกร้อยบาทนะครับ กฎกติกาผมง่ายๆนะครับ ผมเข้าไปดูสเปคคอมไหว คุณแจ้งรายเกมมาเลย ผมตกลงราคากัน คุณโอนตังเข้าบัญชีผม ผมจัดการให้ มันก็เหมือนผมที่ไปนั่งหน้าจอคอมพี่นั่นแหละ ไม่ได้แตกต่างกันเลยนะครับ อันนี้ผมปักหมุดนะครับ ให้อ่านกัน ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ละเอียดเลยครับผม ลิงก์โปรแกรมวิธีติดตั้งโปรแกรมควบคุมคอมพิวเตอร์ระยะใจเอ่อระยะไกลเป็น TeamView หรือ AnyDesk ผมจะใช้สองโปรแกรมนี้นะครับ แล้วแต่มีหนึ่งโปรแกรมได้ คุณจะมีโปรแกรมไหนก็ได้นะครับ กดลิงก์เข้าไปก็จะมีสอน ผมนี่แหละเป็นคนสอนดาวน์โหลด จะวิ่งเข้าไปในช่อง YouTube ผมเลย ลิงก์ที่โหลดก็จะแปะไว้ใต้คลิปสอนละเอียด ดูคลิปให้จบแล้วจะเข้าใจ ที่เหลือก็นั่งรอผม ทำลงเกมเสร็จแค่นั้นนะไปนอนรอก็ได้หรือจะนั่งรอไม่ผิดนะครับ ไม่ผิดกฎหมายครับ นั่งรอนอนรอก็ได้ระหว่างผมลงนะ หรือจะเล่นเกมรอก็ได้ไม่ผิด อันนี้ก็คือเกมนั่นแหละครับ เกมที่ผมโพสต์ในส่วนหนึ่งนะแต่จริงเกมมันมีเยอะกว่านี้อีก เกมมีเยอะมาก ผมโพสต์ลงไปนะ แล้วแต่ท่านเกมในใจท่านท่านก็ส่งรูปมาหรือส่งชื่อมาก็ได้แหละผมจัดการให้ ไม่ได้บังคับว่าเฮ้ยต้องมาไอเกมในเพจผมเท่านั้นนะ เกมที่ท่านอยากเล่นนะเอาง่ายๆ แจ้งมาเลย ถ้ามีผมก็บอกว่ามี เกมไหนไม่มีผมก็บอกว่าไม่มีนะครับ ตกลงราคาก็เรียบร้อยผมจะลงให้ไม่ใช่ว่า ถ้าไม่เล่นไม่ได้ก็คืนตังค์มันนักได้ทุกเกมอยู่แล้วล่ะครับไม่มีปัญหาเกมไหนไม่ได้หรอกครับ ถ้าผมอยากจะเอาตังค์อ่ะ เนี่ยเกมพวกนี้ครับ ลงได้หมดนะครับนี่ เนี่ย เนี่ย เริ่มต้นเกมละหนึ่งร้อย โอ้ยเยอะครับมันไม่ไหวนะมันหลายหลายพันเกมนะครับผม ต้องให้พี่นะส่งรูปหรือส่งอะไรมาก็ได้เป็นชื่อเกมก็ได้โอเคครับ แล้วผมจะจัดการให้ ร้อนล้อเล่นอย่างเดียวครับผม โอเคครับจะให้ดูข้อความนะครับ นี่นะครับ จะมีพี่คนหนึ่งที่ถาม ร้านอยู่ไหน ร้านอยู่แถวไหน ผมไม่มีหน้าร้านนะครับลงผ่านออนไลน์นะครับพี่ต้องเข้าใจตรงนี้ผมปักหมุดในอ่านแล้วล่ะพี่เขาก็ถามผมก็ส่ง ลงผ่านออนไลน์คือควบคุมคอมพิวเตอร์ระยะไกลอธิบายมาแล้วครับจะไม่พูดถึง อันนี้ก็พี่ทนายทนายเบานี่ก็พี่เขาก็เสร็จแล้ว อันนี้ลูกค้าที่มาลงกับผมสองรอบแล้วมั้ง ขออนุญาตนะครับลูกค้าผมต้อง อธิบายให้ คนที่เขาไม่เข้าใจนะครับเพราะนั้นเขาก็จะไม่เข้าใจตลอดเพราะเขาไม่เปิดรับบางคนก็ไม่ไม่ยอมเปิดรับนะ จริงๆโลกมันเปลี่ยนไปแล้วถึงไหนแล้วแต่แกก็ไม่ยอมเปิดรับก็ เราต้องเปิดรับนะครับจะเข้าใจว่าอะไรแบบไหน อ่ะอันนี้ก็พี่เขาลงเกมบอลมั้ง รอบแรก นะ เสร็จแล้วผมก็ถ่ายรูปส่งไปก็ปิดคอมให้ นะครับ อันนี้ก็เป็นเกมอ่าเขามาลงรอบสองพี่แกลงมาลงอ่า เกมมอไซค์สี่สูบ เขาก็เข้าใจตรงกันนะผมก็เข้าใจผมก็ส่งคลิปวิดีโอว่าใช่เกมนี้หรือเปล่าเขาก็โอเคโอนตังมา ขออนุญาตนะครับ เนี่ย อันนี้ก็เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วเนี่ย ผมก็ปิดคอมให้ผมก็ถามพี่เขาว่าเออจะให้ปิดคอมให้เลยไหมเพราะพี่เขาง่วงแล้วเขาน่าจะไปนอนแล้วมั้งผมก็เออโอเคผมก็ปิดให้ ก็ไปลองเทสว่าเกมประกันอยู่เจ็ดวัน อันนี้ลูกค้าที่คุยกัน ถ้าให้คุยเนี่ยมันก็ไม่ไหวไม่ไหวนะมันเยอะจริงๆ เนี่ยอันนี้ก็ลูกค้า คนนี้ก็เคยมาลงละพี่ น้องคนนี้น่าจะเป็นรุ่นน้องน่าจะอายุน้อยกว่าผม นะครับก็เคยมาลงคือไม่ใช่ว่าจะมาหลอกลวงใคร มีรีวิวด้วยไปดูรีวิวก็ได้ครับ โอเคครับประมาณนี้แหละครับขี้เกียจเลื่อนละมันมันเยอะเกิน สวัสดีครับ